สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนายปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อซึ่งก็เป็นสสจังหวัดยโสธรพรรคเพื่อไทยได้มีการเปิดเผยว่าได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์นี้ภายใต้นโยบายการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวและรายได้ของเกษตรกรและบริหารจัดการข้าวตลอดห่วงโซ่อุปทานซึ่งก็มีระยะเวลาการดำเนินการอยู่ที่ห้าปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าพี่น้องเกษตรกรหลายพันครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับตามที่ทางรัฐบาลต้องจ่ายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังไม่จ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี หกสอง ทั้ง สิบเอ็ด จังหวัดซึ่งได้แก่จังหวัดยโสธรมุกดาหารชัยภูมิศรีสะเกษอุบลราชธานีกาฬสินธุ์ขอนแก่นสุรินทร์มหาสารคามร้อยเอ็ดและจังหวัดอำนาจเจริญผ่านมาสามปีแล้วพี่น้องเกษตรกรยังไม่รับเงินอุดหนุนแต่อย่างใดคิดเป็นงบประมาณทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทและทางรัฐบาลยังไม่มีกำหนดว่าจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรเมื่อไหร่ซึ่งพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหลายพันคนก็กำลังรอเงินส่วนนี้จากทางรัฐบาลอยู่นะครับและนายปิยวัฒน์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจากการติดตามสอบถามไปยังกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับคำตอบว่ากำลังอยู่ระหว่างการเร่งรัดและก็ดำเนินการของงบประมาณกลางรายการสำรองจ่ายจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมนำเข้าที่ประชุมครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีแต่ว่าจนถึงวันนี้กรณีดังกล่าวนี้ยังไม่มีการนำเข้าหารือในคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใดอ้างแต่เร่งรัดมาตลอดสามปีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังไม่มีกำหนดการว่าจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้เมื่อไหร่ขอเรียกร้องไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีและก็นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญกับปัญหาพี่น้องเกษตรกรมากกว่านี้เงินจำนวนนี้สำคัญกับพี่น้องเกษตรกรมากควรที่จะเร่งอนุมัติงบประมาณจ่ายเงินคงค้างให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการของรัฐน่าสงสัยว่ารัฐบาลให้ความสำคัญอะไรมากกว่ากันซื้ออาวุธเร็วช่วยชาวสวนยางเร็วแต่เพิกเฉยกับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี่ก็เป็นคำกล่าวของนายปิยวัฒน์ก็เป็นข้อมูลล่าสุดและกำลังเร่งติดตามมาอยู่นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอินทรีย์หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ